ก็เอาละครับนะครับเราวันนี้เราก็จะมาอยู่กับเกมวันพันแมน The Strongest กันอีกแล้วนะฮะ ผมเนี่ยได้ทำเป็นคลิปแรกเลยนะครับ แล้วก็ ผม วันนี้ผมก็จะมาแจกรหัสนะครับ นี่เป็นรหัสนี้นะ ทุกคน นี่นะครับเป็นรหัสนี้นะครับ ผมจะมาแจกนะครับ ด้วยการใส่ นี่นะครับคือรหัสของผม นี่นะครับ ผู้โชคดีก็จะแอดเฟซผมมาได้เลยนะครับ แล้วผมก็จะส่ง ไอ ดี นะครับ ผมก็ ขอให้ท่านผู้ชมสนุกกับ เกมนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ผมเนี่ยจะมาแจกนะครับ แล้วผมจะไปสุ่มว่าใครผู้โชคดีจะได้รหัส รหัสนี้ไปนะครับ แล้วก็คือผมจะกดเข้าไปดูนะครับ ซึ่งรหัสนี้ผมไม่เล่นแล้วนะครับ ผมก็จะแจกนะครับ ผมก็จะแจกนะครับ เป็นรหัสนี้นะครับ ผมจะเข้าตัวเกมให้ดูเลยนะครับ อันนี้ผมแจกนะครับ แล้วผมจะไปลุ้นรับผู้โชคดีนะครับ ผมหาคนที่เข้ามากดติดตามผมนะครับ แล้วก็มาคอมเมนต์นะครับ ใครอยากได้ แล้วผมจะไปสุ่มนะครับ ไปแล้วเข้าไปดูในละตัวรหัสกันนะครับ ซึ่ง รหัสนี้ไม่มีกาโร่นะครับ ชาววันพันแมน หรือว่าเด็กๆที่เพิ่งเล่นเกมวันพันแมนนะครับ ผมก็ จะสอนวิธีเข้ารหัสด้วยนะครับ แล้วผมก็จะให้รหัสไปด้วยนะครับผมจะลุ้นรับผู้โชคดีนะครับ หรือว่าใครที่ดองรหัสเพื่อขาย ก็มาเม้นคลิปนี้ได้เลยนะครับ ผมก็ แจกนะครับ อันนี้ผมแจกคลิปแรกนะครับ แล้วผมก็จะทยอยแจกไปเรื่อยๆนะครับ ผมเนี่ย จะแจกแค่สองรหัสสุดท้ายครับ อีกรหัสหนึ่งผมจะไม่แจกนะครับ เพราะว่าเป็นรหัสหลักผม ผมจะแจกรหัสนี้นะครับ อี พี หน้าก็จะเป็นรหัสเฟซนะครับ ผมก็จะแจก ซึ่งค่าพลังไม่ใช่อันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูอีกนะครับ ทุกคนครับ ผมจะเปิดพลังแล้วนะ
แล้วพรุ่งนี้ไปไปรอที่นู่นเลย
นี่ครับ ดูสิครับทุกคนพลังขึ้นมาเท่าไหร่ คนดูนะครับนี่ ใครที่จะเข้ามาก็ เข้ามาเล่นได้เลยนะครับ แล้วผมก็
何それ、くだらないな。
ประมาณนี้นี่ครับ ซึ่งผมก็จะ ลบของทิ้งนะครับ
それと俺はボホイではなく
และให้คนที่
メタルナイト。
และให้ผู้โชคดีไปนะครับ ผู้โชคดี ก็ผมก็จะให้ผู้โชคดีเขาไป ตกแต่งตามสไตล์ของเขาเองนะครับผมจะไม่ยุ่งนะครับแล้วคราวนี้ผมก็ไม่เล่นเลยนะครับ
俺は強者しか認めねえ。
อะตอมิกก็ ตัวตัวเต็งเลยนะครับผมก็ทำใจไว้แล้วนะครับก็ขายเลยแล้วกัน
これで吹雪組の名がまた上がるわ。
นี่ก็ ลบของทิ้งลบของทิ้งลบของทิ้ง
何それ、くだらないな。
ก็ ถามถึงชาววันพันแมนด้วยนะครับผู้โชคดีเป็นผู้โชคดีที่มากเลยนะครับ จะได้รหัสนี้ไป ไม่ใช่เรื่องยากเลยนะครับไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับ
それと俺はボホイではなく。
และผมจะให้ผู้โชคดีนะครับ เอ่ม ไปจัดทีมเอาเองนะครับว่าจะ เอาทีมสไตล์ไหนนะครับ นี่ครับผมก็จะลงคลิปแล้วนะครับ ผมจะให้ผู้โชคดีไปจัดทีมเอาเองนะครับมีอะตอมิกมีอะไรๆเยอะเลยนะครับ ก็มาได้นะครับ นี่นะครับ ของก็ประมาณนี้น้อยมากครับ ผมซึ่ง พรุ่งนี้เนี่ย ก็ ไอตัวนั้นก็จะมาแล้วนะครับ ซึ่งไอตัวนั้นก็จะมาแล้วนะครับโอเคสึนะครับ ผมก็ดอง ไว้สองใบครับ แล้วก็ของอีกเยอะมากมายครับ ไม่ต้องกลัวโดนโกงครับผมไม่โกงครับ ผมให้จริงครับ ลูกผู้ชายแมนแมน ไม่โกงแน่นอนครับไม่เข้ารหัสแน่นอน ครับผมผมจำอะไรไม่ได้อยู่แล้วผมไม่ได้หัวจำ นะครับ ก็รหัสนี้ก็โละทิ้งไปเลยนะครับ ผมไม่ได้เล่นอีกแล้ว นี่ให้ดูรายละเอียดเลยนะครับ ก่อนที่ผมจะจากลาจากรหัสนี้ไป ก็ขอขิงหน่อยละกันนะครับอืม หลังจากที่พูดดีมาเยอะละ ก็ซึ่ง มันเป็นอันตรายต่อหัวผมอะฮะ อืมก่อนเข้าใจไหมครับอืม ว่าของมันต้องมีอะไรอะ อะไรมันนั้นนะครับ ซึ่ง จึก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 นั่นเองนะครับซึ่งบอลทองรัช แบบ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกินเกิน อ๋อกูจำได้แล้ว อ๋อผมจำได้แล้วครับผมลืมใส่ของ เดี๋ยวให้เจ้าของคนใหม่มาใส่เองนะจ๊ะ กุ๊กกุ้ยกุ๊กกุ้ยมาดูคนด้วยเว้ย ไปแล้วบ๊ายบายเจอกันครับ